ก็สวัสดีครับเพื่อนคนเช้านี้นะครับมาอัปเดตราคา บิทคอยน์ กันจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันในคลิปได้เลย สวัสดียามเช้านะครับเพื่อนก็วันนี้วันอังคารที่เจ็ดนะครับ เจ็ดมกราคมกันแล้วนะครับ ก็เลยปีใหม่ไปแป๊บเดียวเนาะแป๊บเดียวก็เจ็ดวันแล้วนะ แป๊บเดียวจริงๆนะครับก็วันนี้นะเดี๋ยวมาดูในส่วนของ Bitcoin นะครับ Bitcoin นี่พุ่งจวดนะเพื่อนอ่าก็เป็นไปตามแผนนะแผนการของเรานะครับก็คือมันต้องทะลุแสนแล้วก็ไปจอดแถวแถวสัก แสนกับ ห้าพัน นะตอนนี้ก็อยู่ระหว่างทางนะครับขึ้นมาแล้ว เอ่อเรียกว่าจวดๆเลยนะครับ ตรงนี้นะก็เริ่มมีความเสียวนะเพื่อนๆเอาอย่างนี้ดีกว่าว่า เมื่อวานแท่งนะเขียวโคตรโคตรจะใหญ่นะครับ <coughs> สรุปว่าที่คิดไว้นะว่ามันทุบมาให้รับของนะมันมันให้รับแค่แป๊บเดียวนะเพื่อนมันเด้งขึ้นแรงเลยนะครับเช้านี้เนี่ยยังไม่ได้ปิดแท่งนะเหลืออีกประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับวันนี้เนี่ยจะขอไปแบบรวดเร็วเลยนะครับก็คือแท่งเขียวใหญ่มานะครับเล่นแบบง่ายๆเนี่ยก็ถ้าแท่งแดงเกิดขึ้นนะเราก็ค่อยรับในแท่งแดงละกันนะครับสรุปแบบง่ายๆใน time frame day ผมว่าอย่างนี้เลย ซึ่งตรงนี้นะครับมีโอกาสที่มันจะติดแนวต้านนะครับมันก็อาจจะมีไซด์เวย์ยึกยักนะครับ ให้เอาไปเทียบเคียงกับลูปก่อนๆนะครับ ตรงนี้นะเราก็ถ้าเรามองเทียบเคียงกันกับชุดสมมติมองตรงนี้นะเทียบกับชุดตรง โซนโซนนี้นะครับอ่า หลังจากที่ทุบแรงมานะครับ ทุบแบบยึกๆนะครับ เนี่ยนะทุบแบบยึกๆยักๆนะครับ ก็มี มีแนวสำคัญเนาะก็คือ อ่าพอมัน break trend ตรงนี้ขึ้นมา เรา run ยิงยาวไปเลยก็ได้แล้วก็มาสังเกต stochas นะครับ <coughs> stochastic เนี่ยมันก็ถ้ามันขึ้นไปแล้วมันสะบัดไปเรื่อยๆนะครับ เราก็สามารถตีเป็นกรอบ trend line นะครับ วางพาดไว้ก่อน สมมุติว่ามีแท่งทุบแรงๆนะครับ หนึ่งแท่งเนาะแท่งแดงโคตรใหญ่นะครับ เราค่อยออกจาก run trend นี้ก็ได้นะครับหรือนะครับจะรับของเพิ่มนะถ้าเราอินว่ามันจะไปต่อได้นะรับของเพิ่มเนี่ยก็มารับในทุกแท่งแดงแล้วกันเนาะแท่งแดงใหญ่ๆปิดแท่งปุ๊บนะรับสักหนึ่งไม้ปิดแท่งปุ๊บรับสักหนึ่งไม้นะครับหรือจะเอา strategy ของตัว อี เอ็ม เอ เก้ากับยี่สิบเอ็ดมาจับก็ได้นะครับ ก็คือส่วนใหญ่เวลามันบินลอยตัวเหนือ อี เอ็ม เอ เก้า นะครับ ก็คือปล่อยมัน run ไป แต่ถ้าเราอยากจะรับของเนี่ยก็มารอรับแถว อี เอ็ม เอ เก้า นะครับ ผมว่าไม่น่าเกลียดนะครับเพื่อน ตรงนี้นะก็เนี่ยถ้ารับ อี เอ็ม เอ เก้า ได้รับของแน่นอนนะครับเนี่ยรับหลายครั้งเลยนะครับ แถมนะครับมีหลุดมา อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด ด้วยนะครับ ก็มีตอกลงมา อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด สองครั้งเลยนะครับ ทีนี้เราของเราเองนะ ตอนปัจจุบันตอนนี้เนี่ยเราก็ไม่รู้นะว่าเราอยู่ในชุดคลื่นประมาณนี้ไหม แต่ถ้า ถ้าอินว่ามันจะขึ้นต่อได้นะครับ ก็ ใช้ระบบรับตอนแท่งแดงก็ไม่น่าเกลียดนะ แท่ง day แดงนะ เออ ก็น่าสนใจนะครับเพื่อน จริงๆผม ไปลอง backtest strategy อันนี้มาแล้วเรียบร้อยนะ ก็ในเทรนที่ week เป็นขาขึ้นอยู่นะครับ ก็รับใน day ที่มันเป็นแดงๆเนี่ย ก็เรียกว่า ได้เงินนะ เออ ได้ตังค์แน่นอนนะ อันนี้ก็บอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับ ทีนี้นะ เรามาดูในชุดของปัจจุบันตอนนี้นะครับ เดี๋ยวลบทุกอย่างทิ้งก่อนนะครับ วางเส้นพาดนะครับ ตรงนี้นะมัน break trend เรียบร้อยนะครับเพื่อน ไปตั้งแต่วันที่เกิดสัญญาณซื้อนะ ตรงตรงนี้นะ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวขอปิดนิดนึงนะ อ่ะ เรารับด้วย Sto แล้วกันเนาะ Sto เนี่ยบอกให้รับตั้งแต่แท่งนี้ตอน <coughs> ตอนตอนเปิดแท่งนะครับ แล้วก็ปิดแท่งเนี่ย confirm การ break trend line นะครับ ตรงนี้นะ ก็เรียกว่าจะเข้า ตอนปิดแท่งแรกนะครับ ที่ Sto หักขึ้นก็ได้นะครับ หรือตกรถนะมารับตรงนี้ก็ได้นะครับ อ่ะ ตรงนี้นะก็ เป็นจุดที่แบบเฮ้ยมันตอนนี้มันเปิดกระชากขึ้นไปนะ อืม ความความรุนแรงเนี่ยผมว่ามันขึ้นค่อนข้างแรงนะ มีโอกาสที่มันจะกลับไป ทำจุดสูงสุดก็ได้อยู่นะครับ แต่ว่าตรงนี้นะเดี๋ยวเรามารอดูตอนคลื่นมันสะบัดแล้วกันเนาะ อ่า ตรงเนี้ยไอ้ Sto มันขึ้นไปอยู่ overbought นะครับ ถ้า ไม่คิดอะไรมากนะครับ ไปขายแถว super trend นี่แหละนะกำลังดีนะแสนกับสี่พันสี่นะครับ มันไปหม่ง ส่วนใหญ่มันไปหม่งแล้วมันจะมีย่อนะครับ เราค่อยมารับใหม่ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือถ้าใครได้ทุนบอกว่าดีอยู่แล้วนะครับ run trend ยิงขึ้นไปเลยนะครับ มันจะย่อมันอะไรเนี่ย ก็ปล่อยมันทิ้งไปนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าถ้ารับมาเนี่ย ราคาผมว่าค่อนข้างดีนะครับ run ยิงยาวได้นะ ไปขายอีกสัก สองสาม เดือนเนี่ย ก็น่าจะได้กำไรเยอะอยู่นะครับอ่ามีโอกาสไปถึงสักแสนสองได้อยู่นะครับ ออกแนวจะประมาณนี้เนาะ ตัวนี้ก็รอดูนะ รอดูแท่งแดงนะครับ ถ้าแท่งแดงแบบเข้มๆนะ ก็รับสักไม้นะ ก็ทยอยรับไปเรื่อยๆนะครับ ระบบจะประมาณนี้แหละนะ ผมว่าในช่วงที่มันเป็น up trend นะ ก็ น่าจะพอเป็นไปได้นะครับ นี่นะ บางช่วงนะครับ มันจะ แดงสามวันติดเงี้ยคือก็ค่อยๆรับไปนะครับ ถ้าเราอินว่ามันจะขึ้นต่อนะครับ จริงๆชุดณปัจจุบันตอนนี้ผมกำลังมองว่าเอ้ยมันหน้าตาคล้ายตรงนี้มากนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่ามันเป็นท่อนตรงไหนแล้วนะของชุดนี้นะเนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ย break trend ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ค่อยๆขึ้นนะครับ แล้วก็มีแท่งเขียวใหญ่นะสองสามวันที่จะถึงอาจจะเป็นแท่งแดงก็ได้นะเพื่อนๆใครจะไปรู้นะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวก็รอดูพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งนะครับพรุ่งนี้อาจจะมีแท่งแดงหรือเปล่านี่ อ่ะลองมาเทียบเคียงกันดูนะปึ๊บ เดี๋ยวผมลบเทรนตรงนี้ทิ้งนะนี่ ตรงนี้นะครับชุดฟื้นตัวนะเนี่ย ลงมาแบบ truncate zigzag จึ๊กจึ๊กจึ๊กนะครับเป้าหมายอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์จุดแปด นะก็ประมาณแสนกับ สี่พัน โดยประมาณนะครับแสนกับ ห้าพัน ซึ่งตรงนี้นะก็มันยังไปไม่ถึงเป้าหมายนะก็เป้าก็คือวางทิ้งไว้ก่อนนะแต่ว่าตัวเนี้ยมันเริ่มมีอาการแบบเอ้ย ชนแนวต้านหรือเปล่านะอ่ะก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะครับก็อาจจะเหลือแก็บให้วิ่งอีกสักวันสองวันนะครับวิ่งขึ้นนะแล้วก็น่าจะปรับตัวเป็นขาลงหรือพักตัวประมาณนี้นะ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองตี retracement ของทั้งชุดนะครับเพื่อหาเป้า ตัว truncate นิดหนึ่งนะ ตรงนี้นะก็ตรงนี้เป้าอยู่ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด เรียบร้อยนะหม่งเป้านี้เรียบร้อยก็เป้าหมายนะยังอยู่นี่ ศูนย์จุดเจ็ดแปดหก เนี่ยต้องไปถึงนะ คิดว่าไม่น่ามีอะไรผิดพลาดแสนกับ ห้าพัน อ่ะผมว่าน่าจะได้เห็นนะครับ ก็เดี๋ยวลองตีดูดิ ศูนย์ เขาบอกว่า ศูนย์จุดแปดหนึ่ง เนาะ นะเราก็เปิดราคาไว้ก่อน แสนกับ ห้าพันหนึ่งร้อย นะครับเดี๋ยวดูในกราฟ perpetual นิดหนึ่งนะครับ <coughs> กราฟนี้นะก็ เอ่อ ศูนย์จุดแปดหนึ่ง จะอยู่แสนกับ ห้าพันหนึ่งร้อย นะเท่าเท่ากันเลยนะครับ โดยประมาณจะประมาณนี้นะครับก็ ลองลองพิจารณากันดูแล้วกันเนาะ ซึ่งก็ถ้าไปถึงราคาแถวๆนี้บางทีมันจะกลายเป็นเสี้ยนนะผมว่าก็ แท่งนี้ปิดวันนี้นะอย่างนี้เนาะแล้วก็อาจจะมีพักหรือเปล่าแล้วก็ขึ้นต่อนะอีกสักหนึ่งดอกแล้วก็ ร่วงลงนะเป็นขาลงนะประมาณนี้นะอันนี้ที่ scenario ที่คิดไว้นะครับแต่ว่าไปถึงไม่ถึงไม่รู้นะเออออกแนวอาจจะทุบก่อนเพื่อเด้งขึ้นอีกทีหนึ่งแล้วก็ค่อยทุบจริงอันนี้ก็เป็นไปได้อยู่นะครับอันนี้ก็ลองเอาไปพิจารณาดูละกันนะครับเพื่อนในส่วนของ Bitcoin นะเดี๋ยวย่อยดูในสี่ชั่วโมงนะครับสี่ชั่วโมงนะครับก็ เราวาดผังกันบ้านไปเนาะ A B C X A B C ตรงนี้นะมันก็ ตุยๆนะว่า เอ๊ะมันจบแล้วเปล่าวะนะครับ แต่ว่ามันขึ้นแรงนะเพื่อนดูแท่งแบบโคตรเข้มเลยนะ เมื่อตอนห้าทุ่มนะ ปิดแท่งห้าทุ่มเนี่ย ตอนนี้กำลัง sideway อยู่ในกรอบนะครับ ซึ่งตรงนี้นะ มันก็ Sto ขึ้นไปอยู่ overbought นะครับ มีโอกาสที่มันจะยึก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 เด้งขึ้นต่ออีกสักดอกหนึ่งเข้มๆ หรือแทงเป็นไส้หดลงอย่างนี้เนาะ ถ้าถ้ามีออกแนวว่า sideway up แล้วก็ ปิดเป็นไส้นะ ลองดูยอดตรงนี้อีกทีหนึ่งนะ นี่ตรงนี้นะ แท่ง สี่ เอช นะครับ เป็น เอ่อ hammer หรือ doji นะครับ แดงๆหน่อยประมาณอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นสัญญาณกึ่งๆว่าจะน่าจะต้องขายนะครับ ผมมองว่างั้นนะ ก็ตรงนี้มันยังไม่ได้มีแท่งนั้นเกิดขึ้นนะ ผมว่าก็ยังพอที่จะมองเป็นขาขึ้นเบาๆได้อยู่นะครับ แต่ว่าก็เป็น gap ค่อนข้างกว้างนะ ตรงนี้นะ ก็เอามา support กับเหตุผลที่เรามองว่ามันควรจะต้องขึ้นไปถึงตัวเอ่อศูนย์เอ้ย ศูนย์จุดแปดหนึ่ง นะ อยู่ที่ประมาณแสนกับห้าพันนะครับ อ่ะ ตรงนี้นะ ผมว่าก็มีโอกาสที่มันจะขึ้นไปอีกสักหนึ่งชุดนะครับ อ่ะ อาจจะทุบก่อนหรือดึงแล้วดึงขึ้นก็ได้นะครับ จะประมาณนี้เลยเนาะ ในสี่ชั่วโมงคง คุยคุยกันได้แค่ประมาณนี้นะ ตอนนี้มันกำลังบินอยู่นะครับ ก็ ลุ้นกันต่อนะ ลุ้นให้มันบินต่อนะครับ หนึ่งชั่วโมงนะครับ หนึ่งชั่วโมงตอนนี้นะครับ อ่า มาดูใน ฝั่งของหนึ่งชั่วโมงนะครับ ของหนึ่งชั่วโมงเนี่ยมัน ดูสัญญาณอินดี้เนาะ ตรงนี้นะครับ ถ้าเข้าตามสูตร Sto ยก low นะครับ มันยังไม่เสียทรงเลยนะเพื่อน อ่า ต้องบอกอย่างนี้นะครับ เนี่ยนะ ก็ เราก็นับกันไปอย่างนี้เนาะ A B C X A B C แต่ความเป็นจริง <laughs> อาจจะนับผิด <laughs> ไม่แน่นะ ไม่แน่ X เนี่ย อาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้นะ เออ แต่ว่าผมผมว่าตรงเนี้ยก็พอพอทนนะ นับประมาณนี้ก็ไม่น่าเกลียดนะครับ แต่ทีเนี้ยขา C เนี่ยไม่รู้ความยาวมันแบบ ยาวแค่นี้เลยไหมนะ เดี๋ยวเราลองไปตีเป็นแบบเป้าโปรเจกต์ขึ้นไปนิดนึงนะครับ ในชุดตรงนี้นะ ก็ตี ไปที่ C แล้วก็หักลงตรง X นะครับ อ่า ขอบนี้ไหม เดี๋ยวนะ ตาลายนะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้นะ เป้าร้อยนะครับ โอ้โห เรียกว่าเป้าร้อยไปเป๊ะนะเพื่อนๆ ก็มีอาการทรุดตัวนะ ตรงนี้ก็คือคนคงตีมาคล้ายๆกันแหละนะ เนี่ย แสนกับสองพันนะ รูดเลยนะครับ ก็ไปต่อไม่ไหว ติดด่านนะ นะ ตรวจเช็คสภาพกันนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วนะก็อาจจะมีรูดนะตรงนี้นะ ก็ชุดตรงนี้เป็นเทรนด์คลื่น C นะครับ เอาแบบง่ายๆก็ดู เป็นแนวเทรนนะครับ อ่าเทรนตรงนี้นะครับ ถ้าไม่หลุดตรงนี้ลงมาก็เราก็ยังมองขึ้นนะ มโนกาวว่าขึ้นต่อได้นะครับ แต่ตรงนี้นะเป็นเทรนมันค่อนข้างโอ้ถ้ากว่ามันจะหลุดนะ ลงมาหลุดแสนนะครับ ก็ กำไรที่มีอาจจะคืนตลาดไปหมดนะ เรียกว่าตรงนี้นะ ถ้าเผื่อเหลือเผื่อขาดนะ ขายสักหน่อยก็ได้นะ ถ้าใครรับมาทุนไม่ค่อยดีนะครับ เน้นทำกำไรไปก่อนนะครับ แต่ตรงนี้นะครับก็เริ่มเป็นเทรนขา C เนี่ย อาจจะเป็น Impulse อืม ไม่รู้นะ อันนี้ส่วนตัวผมก็นับคลื่นไม่เก่งนะ แต่ว่าก็มโนนะ ตรงนี้เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วเดี๋ยวมีคลื่นคลื่นห้าขึ้นไปนะ อ่า อันนี้ก็สายกาวนะ มโนว่ามันจะขึ้นต่อนะครับ ก็ออกแนวประมาณนี้นะ แล้วก็ถ้าตรงนี้พักตัวเสร็จมีการยิงขึ้นไปแล้วนะครับ เราก็จะได้ trend line โซนๆประมาณนี้นะครับ ออกมาเป็นเส้นพาดเนาะ ถ้าสมมุติว่ามันพาดอย่างนี้เนาะ เป็น A B C X A B C อ่ะสมมตินะ แล้วก็หักลงอย่างนี้นะ มีการ dip นะ อ่ะสมมุตินะ อันนี้เป็นเรื่องสมมุติก่อนนะครับ เออ มันอาจจะแบบไม่ได้สูงขนาดนี้นะ อ่ะ dip แล้วก็ cross ตรงนี้ลงมานะ ตรงเนี้ยน่าจะเป็นสัญญาณขายนะครับ อันนี้ก็ออกแนวจะประมาณนี้เนาะ อันนี้เป็นกาวๆนะ ก็เพื่อนๆเอาไปเสพอย่างระมัดระวังนะ ตัวนี้นะไม่รู้นะว่ามันจะขึ้นไปได้ถึงเป้าที่วางไว้หรือเปล่านะครับ แต่เป้าเป้าหมายก็คือเป็นเป้าที่วางไว้นะ ซึ่งมันอาจจะไม่ถึงก็ได้นะเพื่อนๆนี่ก็วาง mark alert รอไว้แล้วแหละนะ ในโซนๆเนี้ย น่าจะไปพอจะไปถึงนะ ผมว่าแสนห้าพันแสนหกพันโซนๆนี้นะอ่ะก็ยังเป็นเป้าบนที่รอคอยนะครับ ซึ่งถ้าถึงตรงนั้นนะ ในมุมผมนะ ผมว่า แนะนำเพื่อนๆ exit ออกมาก่อนบางส่วนนะครับ เพราะว่ามันจะมีการพักพักฐานเนาะซึ่งพอมันพักฐานเนี่ยบางที บางทีนะ ภาพมโนเนี่ยมันก็อาจจะแบบออกแนว sideway ออกข้างมารับแถวแสนหนึ่งก็ได้นะครับ ตรงนี้นะมันอาจจะกินแกนเวลา บางทีมันอาจจะ กลับย้อนกลับลงมา ไม่ต้องลงมาที่ฐานเดิมก็ได้นะ <laughs> ใครจะไปรู้นะครับ ตรงนี้นะ ก็รอดูแล้วกันเนาะว่าตอนจบชุดมันทิ้งตัวยังไง แล้วก็มันรอฟอร์มตัวยังไง เราเล่นเน้นเล่นขา long เนี่ยก็มารอรับ timing นี่ timing จริงๆก็คือ ยี่สิบ นะ ผมว่าโดยประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด มกรานะครับ อยู่ใน gap ตรงนี้นะ น่าจะเป็นขาขึ้นต่อตรงเนี้ยอาจจะเป็นขาลงเป็นกรอบให้ short ลงมา หรือว่าพักพักเทรดไปก่อนนะครับ ไปเที่ยวไปอะไรก่อนนะ พาลูกเที่ยวนิดนึงตรงนี้นะ <laughs> ออกแนวจะประมาณนี้นะไอ้ที่คือภาพมโนของผมนะครับอันนี้น่าจะยิงขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูในฝั่งของ Ether กันบ้างนะครับ Ether นะครับใน time frame day นะครับ ไม่ได้พุ่งจวดอะไรมากมายเหมือนกับของตัว บิตคอยน์นะเพื่อนเรียกว่า ไปแบบเอื่อยๆ อีเลื่อยเฉยแฉะนะอ่าตรงนี้นะครับก็ใน time frame day นะเราดูแท่งเทียนก่อน แท่งเทียนวันนี้ไม่ได้เป็นเขียวใหญ่อะไรมากนะ เป็นเขียวที่ถูกทุบนะเพื่อนมีความเป็นเสี้ยนอยู่ด้านบนนะครับ ก็ตรงนี้นะตัว Stochastic นะครับ เริ่มจีบนะเพื่อนอ่า Stochastic แบบ real time นะเพื่อนเริ่มจีบแล้วนะครับ ในส่วนของตัว เอ่อ อาร์ เอส ไอ นะครับ ของ ถ้าเช้านี้เนี่ยผมว่าก็ อยู่ระยะกลางนะครับ ก็เป็น phase สะสมนะครับ ทีนี้มันมีแนวออกแนวว่าเฮ้ยไม่แน่มันจะทุบนะครับเพื่อนของ Ether นะ ถ้ายังไม่ได้มีของนะ แนะนำนะครับคำแนะนำคือมารอรับแถวแถว อี เอ็ม เอ เก้า ก็ไม่น่าเกลียดนะครับเพื่อนเนี่ยแถวสักอืมผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะทุบลงมาหลุดคอตรงนี้หรือเปล่านะครับ ตรงนี้นะมันจะอยู่ สามพันห้าร้อยหกสิบ เจ็ดสิบ ตรงนี้นะครับ ไม่แน่ใจเลยนะว่ามันจะลงมาย่อมาถึงไหมนะครับ แต่ถ้าลงมาถึงนะก็จะรับของนะครับ ตรงนี้นะเป็นเป็น phase คล้ายๆชุดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้เทียบเคียงกันดูนะเนี่ยเพื่อนๆลองสังเกตดูว่าหลังจากที่มันทุบมาแรงๆแล้วมีความอึมครึมนะครับ เราก็เทียบเคียงกับชุดนี้มาโดยตลอดนะครับ แค่ดีกรีของความเข้มเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เท่ากันนะครับเนี่ยนะเพื่อนลองดูหย่อมตอนมันทุบทุบแรงมาตูมนะครับเนี่ยตูมลงมาชุดนี้นะนี่ก็คือตูมนี้นะครับ แล้วก็กระดอนขึ้นนะครับทำท่าเป็น A B C ตรงนี้นะก็คือชุดตรงนี้ A B C นะครับ แล้วก็ทุบลงต่อนะครับ ก็คือเป็นชุด phase ตรงนี้นะครับ พอเป็นมองเป็นอย่างนี้เนาะตรงนี้มีเขียวใหญ่ขึ้นมานะครับ ก็คล้ายๆกับชุดตรงนี้แล้วนะครับ ทีเนี้ยตอนนี้มันกำลังออกแนวว่า sideway ยึกยือนะครับ <coughs> ซึ่งชุดของ Stochastic นะมีความคล้ายกันอยู่นะครับ ตรงนี้แต่ตรงนี้นะ ตรงนี้มันพุ่งจวดอยู่นะ ก็พอลองมาดูในของ real time นะครับ สัญญาณ real time ณตอนนี้นะ real time เนี่ยยังไม่ได้เกิดขึ้นจริง เพราะว่าแท่งมันยังไม่ปิดนะเนี่ยค่ามันสะบัดยุกยิกยุกยิกได้ตลอดเวลานะขึ้นกับกรอบราคาเนาะทีนี้นะครับเนี่ยเพื่อนดูนะว่ามันกำลังจะ cross นะเพื่อนก็มีโอกาสนะที่แบบ วันนี้นะมันจีบนะครับ มันจีบก็จะเป็น ชุดคล้ายๆตรงนี้นะ มันจีบแล้วเดี๋ยวถ้ามันมีแท่งแดงนะผมว่าก็เพื่อนๆลองพิจารณารับดูนะครับ ตรงนี้นะอ่าตรงนี้ในกรอบย่อยนะมันเป็น A B C D E นะครับ ก็ตรงนี้นะ เราก็ ดูดูไว้นะว่าเอ้ยมันก็มีโอกาสเป็นไปได้นะดังนั้นเนาะตรงนี้ถ้าเรามองเป็นภาพกรอบคล้ายๆตรงนี้นะครับ มันก็มีโอกาส break high ขึ้นไป มีโอกาสแถมมีโอกาสทุบนะครับ ลงมาด้านล่างเนาะซึ่งตรงนี้เป็นกรอบทดสอบจิตใจ ใครใจไม่นิ่งก็มีโอกาสบาดเจ็บได้นะครับ ผมเองก็ขึ้นไปเมื่อคืนก็ขายไปบางส่วนแล้วนะ แต่ก็ยังถือต่ออยู่นะครับ ทุนไม่ค่อยดีนะ รอบนี้เพิ่งไป follow buy มาแถว สาม พันหกร้อยสามสิบ นะ โดยประมาณนะ แล้วปัจจุบันตอนนี้ก็ อืมกำไรมาจ่องเดียวนะครับ ก็แต่ว่าเขาขายบางส่วนไปเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเก็บไม้ไว้เผื่อมารอเก็บแถวสัก สามพันหกร้อย ต้นๆนะครับ แผนผมจะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวมาดูในสี่ชั่วโมงกันดีกว่านะครับ ใน time frame สี่ชั่วโมงนะครับ ตรงนี้นะเริ่มมีอาการแบบ เฮ้ยมันแผ่วเบาในการขึ้นเว้ย เออจริงๆมันขึ้นเข้มมันละนั่นแหละนะครับเพื่อน ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมลบชุดนี้ทิ้งก่อนนะครับ เขียนไว้ A นี่คืออะไรวะเนี่ย ลืมไปแล้วเนาะ เมื่อวานเราวางแผนอะไรไว้ก็ไม่รู้นะ อ่ะ เอาเป็นว่าแท่งสี่ชั่วโมงนะ เมื่อลองสังเกตดูว่ามันขึ้นนะครับ มันก็เป็นออกแนว sideway up นะครับ A B C D เดี๋ยวมี E อย่างนี้หรือเปล่านะ เนี่ย นี่คือสิ่งที่เราคอยอยู่นะครับ ในชุดตรงนี้นะ สี่ชั่วโมงนะครับ เพื่อนๆลองสังเกตดูว่ามันนะครับ ตั้งแต่ตรงนี้นะครับ มัน ไม่ ได้ลงมา oversold เลยนะครับ ตรงนี้นะ ถ้าลงมา oversold นะครับ ทำไมเราจะไม่รับของล่ะ นี่ <laughs> อันนี้ก็ในมุมผมนะ มองในเชิงของอินดี้นะ ก็เออเฮ้ยมันก็เนี่ยทำ higher higher high เรียบร้อยนะหย่อมตรงนี้นะ เมื่อเทียบกับตรงนี้นะ higher high แล้วนะครับ แล้วตรงนี้นะครับ ก็ย่อลงมานะ ถ้ามันไม่หลุดคอ สามพันสามร้อย นะครับ ก็เป็นจุดรับที่ค่อนข้างดีนะ ผมว่าก็ทีนี้นะเราก็มาทำแผนรอไว้เลยนะว่าเฮ้ย มันลงมาแถวไหนได้บ้างวะอ่าเพราะว่าตรงนี้มันก็ตุยตุยนะ แถมถ้ามันหักลงมาจริงๆนะครับ มันเป็น divergence นะเพื่อนๆเนี่ย ตรงนี้นะครับทำ higher อ่าทำเหมือน divergence อย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยราคาขึ้นแต่อินดี้มันลงนะครับ ก็เป็นสัญญาณอันหนึ่งนะ แบบว่าเฮ้ยมันจะทุบแล้ววะนะครับ ก็เสียวๆนะเพื่อนๆ ตรงนี้นะก็พอมองเป็นอย่างนี้นะ ผมก็เลยมโนขึ้นมาแล้วกันเนาะว่าเฮ้ยเรา เรามารอรับของกันดีไหมนะครับอ่าจะประมาณนี้เนาะแต่ว่ามันยังไม่ได้เกิดอย่างนั้นนะ ก็ต้องรอปิดแท่งตอนนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เชื่อว่านะครับ มันน่าจะแดงลงมาหลายแท่งเลยนะครับ ตรงนี้นะ อาจจะแดงลงมาสองสองสามแท่งนะครับ มีโอกาสที่จะหลุดคอ สามพันห้าร้อยหกสิบ ลงมาได้นะครับ ก็ก็เลยคิดว่าเตรียมไม้รอไว้ดีกว่า แต่ทีนี้นะครับ มีอันนึงให้ให้เพื่อนๆดูไว้ก่อนนะครับว่า สิ่งที่เราคิดบางทีมันอาจจะผิดก็ได้นะครับ ตรงนี้นะมันหักลงมานะครับเพื่อนๆดูนะ นี่นะอินดี้มันก็ดูหักลงมา divergence เกิดเหมือนกันนะตรงนี้นะ เนี่ยนะอ่าแต่ว่ามันมีขยักเด้งขึ้นอีกหนึ่ง spike นะครับ ก็เป็นจังหวะเบิ้ลสองนะครับ อาจจะมีพุ่งขึ้นนะ ไปหม่งเป้าหมายที่เราวางกันไว้เนาะ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ถึง สามพันแปดร้อย ตรงเนี้ยราคาเนี้ยมันยังไม่ได้มาถึงนะเพื่อนๆก็มีโอกาสนะที่มันจะแอลแอลนะเด้งขึ้นแล้วก็ลงต่อนะครับ ตรงนี้นะก็เตรียมเตรียมไม้รอไว้ก่อนนะ มันน่าจะ swing sideway นะครับ ตรงนี้นะยึกยักยึกยักนะครับ ก็ ลองพิจารณาดูแล้วกันเนาะในสี่ชั่วโมงผมว่าเนี่ยมีให้ลุ้นได้ได้เสียวนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะก็ ให้เพื่อนๆวาด trend line อะไรสักอย่างไว้นะหรือว่ามีจุด cut ที่ชัดเจนแล้วกันเนาะใครไปไล่ราคาแถวๆนี้นะครับก็อาจจะต้องวาง cut ไว้ใกล้ๆนิดนึงนะครับเพราะว่ามันอาจจะทุบแบบไม่ลืมหูลืมตานะหล่นลงมาลึกๆได้อยู่นะครับจะประมาณนี้เลยเนาะ สำหรับสี่ชั่วโมงก็คงผมว่าเริ่มมีความแผ่วในการขึ้นนะครับอาจจะต้องลงมาพักตัวก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูหนึ่งชั่วโมงกันนะครับในหนึ่งชั่วโมงนะครับเพื่อนตรงนี้นะครับก็เดี๋ยว ดูตาม Stochastic นะ Stochastic เนี่ยยก High ยก Low นะครับก็แปลง่ายว่ายังไม่ได้เสียทรงอะไรทั้งสิ้นนะครับตรงนี้นะก็จะเสียทรงก็ต่อเมื่อหลุด สามพันหกร้อยยี่สิบ นะครับถ้ามันหลุดลงมานะครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะหลุดลงมาพอมันเด้งขึ้นนะครับตรงนี้ เราค่อยขายก็ได้นะครับแล้วก็ลงนี้นะครับมีโอกาสที่ลงเข้มๆอย่างนี้นะก็ออกแนวจะประมาณนี้เนาะแผนก็คือมันยังสวยนะครับมันเรียกว่ามันยังมันเริ่มแผ่วในการในการขึ้นแต่มันยังไม่ได้ confirm ว่ามันจะลงนะครับก็ลองดูแล้วกันเนาะบางทีมันอาจจะมีจังหวะกระเด้งขึ้นอีกดอกหนึ่งนะอย่างที่เราว่ากันไปในสี่ชั่วโมงนะครับตัวนี้ก็ลุ้นๆนะครับก็ ยังผมว่าตอนนี้นะ ถ้าจะซื้อก็ซื้อเบาๆนะครับรอพวกอินดี้เนี่ยมันลงมาเคลียร์ชุดสัญญาณก่อนบางทีสี่ชั่วโมงลงมาเคลียร์เนี่ยหนึ่งชั่วโมงอาจจะดูเสียทรงนะครับตอนที่หนึ่งชั่วโมงเสียทรงตรงนั้นเนี่ย ก็ผมก็ว่าจะไปรับของทีนี้นะครับถ้าเรามองว่าชุดนี้มันขึ้นมาจบแล้วนะครับทำท่าเป็นแค่ชุด A B C อย่างนี้นะครับจบแล้วแล้วก็ลงนะครับก็เรามารอรับของนะครับว่าเอ๊ะมันพอจะเป็นตรงไหนได้บ้างนะครับก็มามองแค่โฟกัสแค่ชุดตรงนี้นะครับที่มันเด้งขึ้นไปนะครับก็จะมีเป้าหน้ารับอยู่นะครับ เป้าเนี้ยเป็นแค่แผนนะครับมันก็ไม่เคยเกิดขึ้นจริงสักทีนะเพราะมันยังไม่ได้ทุบเลยนะครับเพื่อนวางไว้ตั้งแต่ตอนตรงนี้นะ ก็ยังไม่มานะครับ จนตรงนี้นะมันเด้งขึ้นไปเยอะแล้วนะก็เป้าที่จะรับเนี่ยมันก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆเนาะก็จะอยู่ที่ สามพันห้าร้อยยี่สิบแปด หนึ่งเป้านะครับแล้วก็อีกเป้าหนึ่งอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับตรงนี้นะก็เป็นเป้าน่าสนใจสองจุดนี้นะครับเดี๋ยวผมเองนะก็คง เลื่อน alert มานะมาวางไว้ตรงนี้นะครับ อ่ะตรงนี้ก่อนแล้วก็อีกอันนึงนะเอามาวางไว้ ตรงนี้นะครับมีโอกาสนะถ้ามันมาถึงจะรับของนะครับจะประมาณนี้เลยนะก่อนรับสักไม้หนึ่งไม่เสียหายอะไรนะครับหรือนะครับราคามันลงมา ชนเรียบร้อยนะก็รอแท่งเขียวที่แบบดูเป็นชุดกลับตัวสักนิดหนึ่งนะแล้วเราค่อยเข้าก็ได้นะครับใจเย็นๆนะเล่นพวกนี้นะบางทีใจร้อนเล่นคล่อมจังหวะนะบาดเจ็บนะครับบาดเจ็บมาเยอะแล้วนะจะประมาณนี้นะครับเพื่อนก็เป็นแผนนะครับเบื้องต้นนะโอเคเดี๋ยวไปสรุปท้ายคลิปกันนะครับท้ายคลิปขออนุญาตสรุปอย่างนี้ครับว่าตอนนี้นะ บิตคอยน์นะขึ้นแท่งโคตรเขียวนะเพื่อนตอนนี้ทะลุแสนไปแล้วนะใครที่ตกรถนะครับก็ผมว่ารอ รอดูสถานการณ์ก่อนก็ได้นะ บางทีมันอาจจะวิ่งขึ้นไปถึงเป้าที่เราวางไว้เนาะหนึ่งแสนกับประมาณ ห้าพัน นะ ถ้าถึงแล้วบางทีมันอาจจะทุบลงมานะ เป็นจังหวะให้คนที่ตกรถได้รับของอีกทีหนึ่งนะ ก็เล่นกันแบบใจเย็นๆนะครับ ก็ไม่รู้นะอ่ะอนาคตเราก็ไม่รู้แล้วกันเนาะ แต่ว่าเราก็ทำแผนรอๆไว้นะครับ จะประมาณนี้เลย ในส่วนของ Ethereum นะ Ethereum เนี่ยก็ขึ้นไปแต่ว่าดูแล้วแท่ง day มันไม่ค่อยสวยนะ เป็นเสี้ยนอยู่ด้านบนนะ มีคน sell ลงมาค่อนข้างเยอะนะ เอาแบบง่ายๆก็มีโอกาสที่มันกำลังจะทุบนะครับ ซึ่งถ้าเมื่อไหร่ทุบเนี่ย มันก็เป็นโอกาสให้นักเทรดสาย long เนี่ยรับของนะครับ ก็เพื่อนๆนะผมแนะนำเพื่อนว่ารับของในในจุดที่มันต่ำๆหน่อยเนี่ยก็จะดีกว่าหน่อยนะครับ มันจะเล่นได้นานนิดนึงนะครับ ถ้าเราไปไล่ราคาในตอนที่มัน สัญญาณอินดี้พวก Sto เนี่ยขึ้นไป overbought แล้วเนี่ยบางทีเนี่ยมือขาดนะเพื่อนก็เอาเป็นว่ารับในระยะกลาง Sto สัก ห้าสิบ หกสิบ อะไรเงี้ยเนาะเออหรือ cross ขึ้นจากด้านล่างอะไรเงี้ยก็น่าสนใจกว่านะครับ โอเค คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง ipitch Studio ช่องนี้นะครับ แล้วก็ช่องในเครือนะครับ ทั้ง Everyday Trade แล้วก็ พี ที Computer ด้วยนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ